มาพี่น้องมาเรียบร้อย ย่างเสือร้องไห้พ่อน้องออมแซ่บๆเหมือนกันชั่วโมงสุวรรณต่างประเทศในประเทศเบิ่งใกล้ๆเสือร้องไห้ร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ ข้างบ่อคือเก่ายามมื้อเช้า อาจสิแดดแน่หน่อย มาแซ่บๆกันพ่อน้องออม มาพ่อน้องออมสิซอยซะก่อนดอก หมูซอยก็จังซอยพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมขออนุญาตซอยซะก่อน ซอยเสือร้องไห้ซะก่อนมาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อสมองสุบอนด่างกันฮ้อน อืม เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นล่ะ กรอบนอกนุ่มใน เสือร้องไห้ร้อนๆย่างใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เอา แซ่บๆ อืมอืม มาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศสุหมองสุบอน เอิ้นบ่ทั่วหาข้าวหาน้ำมากินกันพี่น้อง เบิ่งในเปียง สุดยอด อืม อืม น้ำลายแตกพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่ก้องครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อมา เรียบร้อยย่างเสือพ่อนอวมโอ้สุดยอดเด้อพี่น้องล่ะ ฮ้อนๆเอาหมูซอยกับซอยแล้ว หมูอันบ่ทันซอยกับซอยไปน้ำกินไปน้ำ อาจจะตากแดดแน่น้อยพี่น้องย้อนแสงแน่น้อย บรรยากาศหนาวๆกินข้าวตากแดดมา น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ลืมเลยไหมเดี๋ยว ลืมได้ไงวะ น้ำ มาโอ้ออกมันต้องบำบัดไป น้ำ บ้านเรามีจับ ยำปืดปืดดีดี แก้วคนคน เขาขวาอยู่ใต้ล่าง มาเลยพี่น้องเด้อ จับจับ อืม น้ำแจกบ๊อบแป๊ะบ๊อบแป๊ะนี่ กินข้าวตากแดดพี่น้องเลย อากาศหนาว มัน อุ้ยอ่ะ ตอมไทยดีแล้วกัน น้ำขาดแน่บ่ขาดแน่ก็เตะเขาโบรถ สุดยอด จังยัง อืม ครับ อืมมาเอามาใส่ก่อน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เอาตื้มอยู่ทุกคน มีดเขาดีแต่นายมีดก็ได้ เอาซอยบ่คัก ดีตัว ไม่ได้ซอยไป เอา น้ำไป ตอนยังไงไปเลย ขั้นตอนการหมัก น้ำปลากับเกลือ เอ้ยบ่แม่นน้ำปลากับชูรส เข้ากัน มื้อนี้แจ่วจากน้ำนี่จากไหน แซ่บ อืม สดเอากันเนี่ย ยังถึง สดเหรอทำไง อืม เอาเอาละพี่น้องโอ้กินบ่เบิดดอก คืออยากอยู่เด้แต่กินไปกินมาก็เมามันอีกละ อันนี้ก็ เอาไว้สมิแล้วกันเดี๋ยวแม่นอวมเพิ่นนี่มาจัดการดอกเพิ่นมักของมันมันทอดๆเนี่ย ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยคันมาก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ คันเฮ็ดอันใดบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยครับผมอีพีหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ